เทศบาลนครเชียงรายก็จัดกิจกรรมวันเยาวชนแห่งชาติเพื่อที่จะเสริมสร้างพลังคนรุ่นใหม่สู่การพัฒนาบ้านเกิด ที่ศูนย์ประชุมเทศบาลนครเชียงราย ตำบลริมกก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย นายวันชัย จงสุทธานามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย ได้เปิดโครงการวันเยาวชนแห่งชาติเทศบาลนครเชียงราย เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี 2568 โดยมีนางรัตนาจงสุทธานามณี นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเยาวชน จากโรงเรียนสังกัดเทศบาล โรงเรียนในเขตเทศบาล รวมถึงระดับอาชีวศึกษาเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก
ทางด้านของนายกเทศมนตรีนครเชียงรายค่ะได้กล่าวว่าเยาวชนเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนสังคม หากทุกคนยึดมั่นในความดีและตั้งใจพัฒนาศักยภาพของตนเอง ย่อมจะนำพาชุมชนและบ้านเมืองก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และเทศบาลนครเชียงรายพร้อมสนับสนุนกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพของเยาวชนอย่างต่อเนื่อง
ทั้งนี้ภายในงานก็จะมีการมอบโล่รางวัลเชิดชูเกียรติให้กับเยาวชนต้นแบบที่มีความประพฤติและการเรียนดีครับ รวมทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมจำนวน 54 คนด้วยกัน รวมถึงมีการจัดแสดงผลงานของเยาวชนจากสถานศึกษา และการแสดงบนเวทีจากกลุ่มเยาวชนด้วยครับ นี่ก็ถือว่า